เอาเลยครับเอาเลยครับ
ไอ้กล้องเอานี่นี่งาน
ครับเมื่อกี้เนาะ ก็มี ผู้โชคดีนะครับที่บนปู่ไว้นะครับเลยจุดประทัดแก้บนนะครับ ผู้โชคดีนะครับได้โชคใหญ่กับปู่นะครับวันนี้นะครับก็อยู่หลัง ปู่ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนี่ยด้านหลังนะใครที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปชมนะครับว่าเลขหางประทัดที่พี่เขาจุดเมื่อกี้ได้ตัวไหนนะครับ รอติดตามนะกันว่า พี่ที่จุดเมื่อกี้นะ ได้ตรงกับของอาจารย์หรือเปล่านะครับเนี่ยด้านหลังผมนะครับก็จะเป็น ปู่ ท้าวเวสสุวรรณนะครับใครที่ยังไม่เคยมาเนาะ ก็อยู่บ้านโนนสามัคคีนะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพิมพ์ใน Google นะครับหรือ GPS นะครับว่าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับส่วนพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ตั้ง GPS นะครับมาอำเภอนามนก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งไปตั้ง ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับเดี๋ยว GPS มันจะพาไปอีกที่หนึ่งเนาะ เราตั้งอำเภอนามนก่อนนะครับถึงอำเภอนามนแล้วเราค่อยตั้งนะครับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ ใครที่อยากจะมาเจออาจารย์นะครับแอดมินก็แนะนำให้มาเป็นช่วงบ่ายเนาะเพราะว่าส่วนมากอาจารย์จะลงรับลูกศิษย์ FC เป็นช่วงบ่ายนะครับ บรรยากาศ ดีมากเลยครับวันนี้ปะเดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมนะครับ ลานปู่องค์ดำที่ดังสุดและตอนนี้นะครับที่ทุกคน บางคนก็ยังไม่เคยมานะครับว่า บรรยากาศนะครับที่ตำหนักเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะพี่ๆครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น องค์ย่ามณีจันทานาคราชนะครับก็เป็นคู่กับปู่องค์ดำ เนี่ย คู่กับปู่องค์ดำนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ลองมาขอพรได้นะครับ ที่กับปู่องค์ดำนะ เนี่ย ปู่องค์ดำเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ด้านหน้านะครับตำหนัก คือนะครับ จุดที่เราต้องไหว้จุดแรกเลยนะครับ ก็คือปู่วิรูปักโขนะครับ กับองค์ย่า
แค่หนักกว่า
นะ
พันบ่
แม่น
เอาอันมื่นเนี่ย
อันโอ้หมื่นมันอยู่ว่ามันสิบ่ยาวกว่านี้ติ
เงาไปบ่อยมือนี่วะ
ยาวผม
มันยาวแฮงเด้
โอ้พันอยู่เลย
นะ พันนับ ไว้หลับเนี่ย
ฮะใช่ก่อน
หลังกาแฟ
แค่บ่ รับไปแยกกาแฟบ่
แม่นครับ
รับบ่มีบ่
แม่นครับ ครับครับ หาเก็บของอยู่แต่ของมันไปอยู่ไกลแก
แม่เพิ่นสิมาจุดเองไว้ มันมีเหล็กไปวะ
มีอยู่ เอาเลยครับเอาเลยครับ
ไอ้กล้องเอานี่นี่งาน
เฮ้ย รุดเลยเหรอ
1117
โอเคค่ะ
เห็นหมดแล้ว
จ้ะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอดูด้วยหน่อย เฮ้ย ขอบคุณนะคะ ขอให้ได้โชคด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ที่เราเอาบ่ที่เราเอา
11734นะคะทุกคน
เอาอยู่บ่เจ้า
มานี่ก็จุดได้ด้วยนี่
อาจารย์ก็ยกมาไปครับ
จักหน่อยเด้อแม่เด้อเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวผมสิประกาศให้อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นบริเวณด้านหน้าเนาะ เนี่ย ปู่อนันตะนะครับกับพระนางอุสา ด้านบน เก้าเศียรก็จะเป็นปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยมาลองมากราบไหว้ขอพรได้นะครับอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่อำเภอนามนเนาะ โอเคนะครับพี่ๆใครที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
คือผมพูดเนี่ยคนเอามาทำบุญเต็มเลยแม่มณิดาก็ 5,000 แล้วคนเดียว
แม่ครับโรงเรียนใหม่ไปเรื่อย
ครับ
ไอติมเนี่ยก็น่าจะประมาณ1,500เนาะ
ครับ
ๆครับ
กับข้าวนี่เดี๋ยวต้องถามนะว่าอะไรดี
จริงๆ ก๋วยเตี๋ยวให้ดู
ก๋วยเตี๋ยวก็ดีนะเพราะว่ามันแปลกเพราะโรงเรียนไม่ค่อยได้กินก๋วยเตี๋ยวเนาะผมเอาร้านผมไปเลย
เราจ้างเรียนก็ได้
ครับ ได้ใช่เดี๋ยวจ้างไปตักเลยก๋วยเตี๋ยวไอติม อะไรอีกเรา
ขนมอีก
ขนมเนาะประมาณนี้แหละเนาะ
ครับ
ของแห้งของแห้ง
แล้วก็เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเนาะเราจะใส่โรงเรียนเดียวหมดก็ไม่ได้เลย
ใช่ใช่
แต่ว่าโรงเรียนสามัคคีนี่ก่อนแล้วก็ มีที่ไหนอีกแล้วก็ไปแถวทางบ้านครูหลอดผมก็จะไปเนาะ
ครับไล่ไปเรื่อยๆทีละโรงเรียนไปไล่ไป
ผมมองว่าบุญหมด บุญหมดแล้วก็คลิปหนึ่งผมปังใน TikTok เห็นไหมคลิปบ้านยายไฟไหม้น่ะขึ้น feed ไหม คนดูเกือบล้านแล้ว นะครับ เฟซก็ขึ้นนะ มีเรื่องแจ้งเฟซผมปลิวอีกแล้วนะ
เอาอีกแล้ว
ไม่ต้องตกใจ อาจารย์น็อตล่วงอีกแล้ว24 ชั่วโมงน่าจะ180 วันเหมือนเดิมครับช่วงนี้ระวังกันด้วยเพราะว่า
อืม ครับ
เฟซบุ๊กมีปัญหาได้ยินข่าวว่าเลียวไม่ขึ้นเหรอ
ครับผม
ขึ้นยังตอนนี้
ใช่ครับ
บ่ขึ้นคือเก่าครับ
ทุกคนไหม
น่าจะทุกคนหรือเปล่าครับ
ทุกคนครับ
โอ้เอาอีกแล้ว
เพราะผมไม่ได้ลงเรียวเลย
มันน่าจะมีปัญหาครับ
ช่วงนี้เฟซมัน error
ผมก็โดนปิดเฟซไปนะครับ24 ชั่วโมงและทีเนี้ยขอแจ้งนะครับสำหรับ FC ทุกคนที่จะมาไหว้ปู่มหาอาจารย์นะครับช่วงนี้ นะครับช่วงนี้ มาก็ดีนะครับเพราะว่าคนน้อยอยากใกล้ชิดอยากถ่ายรูป
ครับ
อยากมาแบบ ได้คุยด้วยนะมาช่วงนี้ เดี๋ยวหวยกลับมาเข้าอีกเมื่อไหร่มันก็สีดังอีกคือเราขับพ้นกับสีร้ายอีกกับสีว่าได้เว่ากันนะครับแล้วก็วันที่14นั่นน่ะผมเปิดเฟซผมไม่ได้ เครื่องนี้ออกมา ถ่ายบอกว่าต้องถ่าย
ตอบเลยบ่
ฮะตอบเลยว่าต้องถ่าย เดี๋ยวนะ
ข่าวนะครับข่าวแจ้งให้ทราบ
ข่าวแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับ FC ที่จะเดินทางมาวันที่ 14 มีนานะครับเรามีหมอลำเกิดจากอะไรนะครับหมอลำจะพูดให้ฟังนะครับก็คือ หมอลุกขึ้นเต้นไม่ใช่นะครับคนละอัน คืออย่างเงี้ย เจ้าภาพใหญ่นี่จ้างหมอลำวันที่ 14 มีนา 2567 เวลาประมาณ 13 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
ถึง18
ใช่ครับหมอลำนี่ก็คือแม่เขาถูก79เลขทูป
อ๋อ
เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีคนถูกมีคนถูกถึงขั้นได้จ้างหมอลำคือจริงๆผมบอกว่าอย่าเพิ่งลงได้ไหม แม่เขาก็บอกว่าขอละมันติดอยู่ที่ใจ
อืม
เหมือนเราบนไว้ต้องแก้ไม่งั้นว่าน่าจะไม่ถูกเนี่ย
ครับ
ตัวอย่างนะครับ
ใช่
บอกปู่ว่าถ้าถูก 3 ตัว
แก้แล้วแก้แล้ววันนี้ทำแล้ว
จะทำให้ไม่ได้ทำงวดแรกก็ถูกงวดสองถูกหลังจากนั้นไม่ถูกเลยทีนี้แม่เขาก็เลยย่านเป็นคือไอ้เบาทักพะนะ เขาบอกสั่นเลยได้
เจ้
แล้วก็เลยว่าให้แม่ได้แก้ซะนี่
แอน
ตอนเลขออกนี่ก็เลยเอาแม่วันที่14
บ่าวทัพก็บอกนะครับใครบนไว้แก้ก่อนเลขจะออกนะครับ
คือ หลายคนถามว่า
แต่ละงวดนะครับ
เลขทูปมึงไม่มีคนถูกมีนะครับ จ้างหมอลำขนาดนี้ก็ต้องถูกเยอะแหละถูกต้องไหมนะครับมันก็ดวงของเพื่อนดอกนะครับส่วนมากก็จะบ่ถือดอกแบวแปดกันนะครับเพื่อนก็วันที่14นะครับเด้อขอเรียนเชิญผู้ใดจะมาเต้นยังมือเว้น
วันที่ 14
ครับลานจอดรถอนุญาตให้ เมาได้ครับเมาได้มีปัญหาเดี๋ยวผมจะขึงสแลนให้เพราะว่ามันจะร้อนมันจะขึงสแลนรับแดดให้
เป็นหมอลำคณะเหรอครับหรือเป็นหมอลำแบบไหน
แม่นหมอลำใหญ่นี่ครับลุงทวีชัยเลิศนี่แหละครับนี่
รุ่งทวีชัยเลิศ
อ๋อเป็นหมอลำซิ่ง
หมอลำซิ่งหมอลำซิ่งครับ
หมอลำซิ่งครับหมอลำซิ่ง
บอกพี่กอกเลย
อ่า
เรามากหมอลำอ่ะ
เรียนรอบครับมันยังมาปาก
สามรอบ
สามรอบครับพ่อยังวนไต่เด้อครับ
เคยมาลำอยู่บ้าน
โอเคนะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ
สังคม
อันนี้ก็ใช่ครับบ้านหนองบัวก็มาลำมันนั้นตรงนี้ผมไปอยู่เล่นดีอยู่นะครับแล้วก็
คณะนี้
แมนก็ขอเรียนเชิญครับผู้ใดสิมานะครับ
อ๋อลุงทวีชัยเลิศ
เพิ่นบ่นหมอลำผมสิบ่ได้บ่นหมอลำหมอปะฝันเฮ้ย
อ๋อลุงทวี
เราต้องเปลี่ยนสไตล์เราไหมแพ้ดูลายบอก
เอาลิเกเลย
ชัยเลิศ
ฮะ
ลิเกเลยฟ้อนรำ
บอ บ่เปลี่ยน
วันที่
เขาอยู่ว่าไปก่อกระแสเขาอีก
14 นะครับ ลุงทวีชัยเลิศนะครับมาลำซิ่ง
เอาฮอดพยาบาลฟินแลนด์เหมือนแล้วก็เรียกไปเขาซ้ำโต
โอ้แมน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 ครับพี่น้อง
เฮ็ดให้เบิ่ง
มางานมางานเด้อ
มีบ้านกินแรงเคยมาตำหนักอะไรอย่างเงี้ย
บอฟินแลนด์มาบ้านสังคมผมสนิทกันแล้วเขาเลยมานี่แหละ ผม FC ไอ้บิ๊กแล้ว น้องบิ๊กแล้วตัวโดดแล้ว แต่เรานิสัยดีนะครับตัวจริงฟินแลนด์นะครับ ทักทายประจำ
ก็
ตอนนี้ก็เริ่มเขียวกระจีนะทางเข้าเพราะว่า
FC ถูกหวยนะครับก็เลยมา
มีคนเอาต้นไม้มาบริจาค ยังเปิดรับบริจาคต้นไม้นะครับในร่มลำไรเหมือนเดิมเด้อ
จ้างหมอลำนะครับรุ่งทวีชัยเลิศมาวันที่ 14นะครับ
ครับ
อยากได้ครับมาแก่ปูเพราะว่าช่วงนี้ก็เขียวแล้วนะครับก็ดูดีขึ้นหรือว่าปู่จะโกรธที่แบบต้นไม้แกตายหมดไม่รู้นะครับ
เชิญชวนมาร่วมสนุกสนานด้วยกัน ขอให้โชคให้ลาภทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้กำลังปรับปรุงให้ เด้อครับเด้อ แล้วก็เลขนะครับในงวดนี้นะครับ16 มีนาเนี่ยผมชอบไปที่เลขธูป ผมพูดเลย
มีนา
นะ เลขธูปผมชอบนะครับผมบอกไว้เลยเนี่ยเลยเอา
นี่ นี่
คุณ
นี่
นะผมชอบ
เลขธูปนะครับได้แล้วนะทุกคนครั้งแรกที่ได้เห็นนะ
นะครับ วันนี้ผมดันเลขทูปก่อนเลขชุดอีก นะครับห้องวีเนี่ยได้ไปแล้วนะครับ
ครับผมนั่นเมื่อกี้ที่อาจารย์ยกมือให้คือเลขธูปรัฐบาลไทยเด้อทุกคน
เดี๋ยวนะผมบอกกลุ่มผมก่อนนะ
เมื่อกี้เห็นหรือยังครับที่เห็นยัง
หลายคนอาจจะสงสัยเนาะเมื่อกี้เห็นกันแล้วนะฮะเห็นกันแล้วเด้อ
คืองวดนี้ผมจะดันเลขทูปผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าผมมองว่าเดี๋ยวนะผมเปิดนี่ก่อน
เมื่อกี้เห็นเลขธูปกันแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมานะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่านด้วยนะครับ
ดูไหมดูดีๆครับดูดีๆเด้อ
เลขทูปนะครับ เนี่ย ผมจะดันนะครับนี่คืออะไรนะครับให้ทุกคนดูเอง
7นะครับ
นี่
8นะครับ8
โอ้ย
ดูยังไงเป็น
นั่งจุดน้ำกันอยู่
เมื่อแหละเด้อ
7ดูยังไงเป็น7 นะ
อ่ะเลขทูบนะครับ เลขทูบเด้อ
เต็มคำ
เอา
นั่งจุดน้ำกันอยู่
ปึ๊บ
พูดได้เนาะ
ดูดีๆ
แล้วก็
โอเค
0นะครับเนาะ
แล้วก็
นี่ครับของแท้7นะครับ7 อยู่นี่ครับ
นี่ ของแท้คู่หลังนะผมชอบ
มา
แล้ว
มากเลย
แล้วนะครับ
อาจารย์ก็สงสัยมานานว่าจะเลือก9หรือเลือก0ใช่ไหมเลขทูปมีอะไร
ครับผม ศูนย์ครับ
เราน่าจะไปตัวนี้นะวันนี้
ใช่ครับผม
จาก 9ผมอาจจะไปตัวนี้
เตรียมมาแล้วครับ
ตัวที่ชอบเลยก็คงเป็น
ตรงเลย
แล้วก็ปุ๊บ
ตรงไหมครับท่านผู้ชม นี่
อ่า
ดูเองนะครับเนาะ
เห็นว่าล่ะตัดตัวบนกับตัดคู่ล่างนั่นแหละผมคิดว่านะ
ออกมาก่อนใครเลยนะฮะทุกคน
ผมคิดว่า
คู่หลังผมชอบมากเลยนะทุกคน
งวดนี้เพราะว่าทำไมถึงต้องดันเลขทูป คือ พลังบุญเราหมดแต่พลังบุญปู่ยังเยอะเพราะว่าคนไหว้อยู่เรื่อยๆเหมือนงวดที่แล้วพลังบุญเราหมดแต่ว่าเลขทูปเรายังมา
ครับผม ครับ
ก็เลยว่าเราดันไปเลขทูปดีกว่าเพราะว่าพลังบุญปู่สูงกว่าผม
ครับ
ช่วงนี้บุญผมหมดแล้วแหละนะครับหมดโปรนะแต่ว่าโปรจากปู่ก็ยังอยู่แล้วก็ ปีก่อนเนี่ยผมให้เลขทูป73มันออกบนออกล่างเลยก็
ครับ
วันนี้ก็เลยหวังไปที่เลขทูปส่วนเลขชุด นะครับที่ผมชอบก็คือ9กับ0 16มีนาได้เห็นตัวไหนตัวหนึ่งนะครับน่าจะได้เห็นตัวไหนตัวหนึ่งก็ย้ำอีกครั้งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางทุกคนที่ดูก็ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายและอย่างที่บอกครับคำเตือนนี่คือแนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับเนาะบางคนเนี่ย อาจจะคอมเมนต์ว่าถ้ามึงรู้ไม่ซื้อกันเองนะครับมาฟังคลิปบ้างนะครับเนาะส่วนผมใครที่มาเม้นว่ากูเบื่อหน้าชิบหายหมั่นไส้ชิบหายมันมีง่ายๆครับมันมีปุ่มจุด3จุดเรากดบล็อกได้ครับไม่จำเป็นต้องเม้นหรือต้องดูนะครับผม บ่ได้ไปรอไฟผมก็เว้าไปโดยเตือนอยู่ทุกครั้งว่าเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเราอย่าไป เล่นกันเยอะนะครับเพราะว่านี่คือการเสี่ยงโชคซึ่งถ้าผมรู้ขนาดนั้นผมคงบอกตระกูลผมซื้อให้รวยไปแล้วนะครับเนาะ แล้วก็วันนี้ชอบไปที่เลขทูปตัดเล่นทุกตัวนะครับเลขทูป
ครับผม
นะแล้วส่วนเลขชุดนะครับ 9กับ0เนี่ยได้เห็นตัวไหนตัวหนึ่งนะครับน่าจะได้เห็นตัวไหนตัวหนึ่งนะครับความน่าจะเป็นในความคิดผมเนี่ยคือเก่าครับ 500,000% สำหรับผมนะสำหรับผมคนเดียวสำหรับคนอื่นอย่าไปพูด500,000 500,000เลยครับเพราะว่ามันจะเป็นเบ้อๆบางๆนะครับสำหรับผมนะแล้วก็09นี่มันเถียงกันข้างหลายเนี่ย09นี่เลยมักเลยครับ
อืม
ตัวเลขธูปมักอยู่แล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ชอบไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจนะครับ02นะครับเนาะ
ย้ำนะมันจะมีสองส่วนเนาะจะมีเลขธูปแล้วก็เลขชุดที่อาจารย์ชอบนะครับเนาะ
ใช่ ครับ อีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็น 05ครับ
02 09 เนี่ยคือเป็นชุดเด้อ นะครับ
แล้วก็09การซื้อ09เราต้องซื้ออีกตัวหนึ่งไหมรู้ไหมอะไร06ครับ กลับหัวเลย
ครับการกลับหัวเนาะ
ครับประมาณนั้น เผื่อว่าใครชอบนะครับ3ตัวนี่ในเลขใบแดงนี่ยังเลือกไม่ได้ว่าจะเอา092 095หรือว่า096อย่างเงี้ยหรือว่า925หรือ025คือกำลังเลือกอยู่แล้วก็จะเลือกแค่2คู่เท่านั้น นะครับผมจะเลือกออกมาแค่2คู่เท่านั้นเพื่อที่จะว่าได้หลายตัวหลายไปมันจะ ซื้อว่าได้มันหลายผลกับว่าคุ้มครับเลยซื้อลอตเตอรี่แต่เบื้องต้นไปหาเลขธูปไว้เลยลอตเตอรี่นะครับเนาะจะได้สนับสนุนรัฐบาลด้วยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งถ้าอยากหาจริงกับ90กับ02ครับ05วันนี้สามารถหาไว้ได้คืองวดนี้ ต้องแยกกันระหว่าง9กับ0ว่าตัวไหนจะเด่นแต่ว่าเบื้องตอนแรกผมปล่อย9ไปเนาะ960เนาะใช่ไหมวันนั้น960 98อะไรประมาณเนี้ยวันนี้ก็ เดี๋ยวอาจจะปล่อย0ก็ได้เปิดไปแล้วนะว่าอาจจะปล่อย0นะครับเนาะ อาจจะเป็น09นะครับ8หลายคนก็กลัวเลข86ย้อนหลังมีคน ถามอาจารย์ว่าหนูซื้อ86ได้ไหมก็ได้ก็ไม่มีปัญหาคือคนจะถูกเนี่ย ซื้อตัวไหนก็ถูกหมดครับไม่จำเป็นต้องมาตามเลขอาจารย์หรอกคือซื้อเลขเจ้าของคิดเลขรถคิดยังมันก็ถือเหมือนล่ะครับเนาะ มันก็ถูกหมดแต่ว่า ถามว่า86ยังน่ากลัวไหมถามว่าส่วนตัวอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ยังอาจารย์ก็ยังไปหยิบ86อยู่เมื่อกี้เพราะว่า เดี๋ยวมันย้อนหลังเรา <laughs> ย้อนหลังย่านย้อนหลังครับ เนี่ย โอ้ถ่ายรูปอ่ะครับมาเลยครับมาเลย